หนังสือที่จะแจกปีนี้จะมีอยู่สองเล่มนะก็คือหนังสือสวดมนต์เนี่ยอาตมาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า นะทางโรงพิมพ์ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพหรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะตอนนี้น้ำลงไปถึง น่าจะอีกไม่เกินอาทิตย์นี้นะ ถ้าน้ำท่วมโรงพิมพ์ที่โน่นก็จะมีปัญหาเหมือนกัน นะไม่รู้จะพิมพ์ทันไหมนะแต่ว่าจะมีอีกเล่มนึงคือหนังสือ เรื่องจิตสุดท้ายที่ทางรายการคลิกใจให้ทำ นะแกะจากเทปที่ เคยมาสัมภาษณ์นะพิมพ์ไว้ นะเมื่อวานก็โทรคุยกันจะส่งมาให้อีก นะเดี๋ยวก็จะมีหนังสืออยู่ประมาณสักพันเล่มนะสำหรับที่จะแจกในงานกฐิน ทีนี้ถ้าหนังสือสวดมนต์ทันก็จะแจกทั้งสองเล่มนะฮะเพราะว่าโยมก็บริจาคเข้ามาเยอะอยู่พอสมควร นะ นี่ถ้าไม่ทันก็ทำใจกันแล้วกันนะเอาไว้แจกทีหลังนะ เอาไว้แจกในช่วงปีใหม่แทนหรืออะไรงั้นนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปคาดหวังกับอะไรง่ายสุดนะ แม้กระทั่งเรื่องของการภาวนาเนี่ยเลิกคาดหวัง นะเวลาเราภาวนาไปเนี่ย มันก็จะฝึกให้เราเป็นคนที่เลิกคาดหวังกับอะไรต่อไม่อะไรไปเองนะ นะ นี่ทางโลกอาจจะบอกว่า ชีวิตจะดำรงอยู่ได้ก็เพราะมีความหวังนะ มีความหวังมีความฝันอะไรเงี้ย มี passion นะ แต่พอเราฝึกภาวนาไปเนี่ยมันจะค่อยๆทิ้ง ไอ้ความหวังพวกนี้ไป มันอยู่อย่างคนสิ้นหวัง <laughs> ต้องต้องบอกว่างั้น นะ แต่ทำเต็มที่นะแต่เลิกหวังกับมัน สร้างเหตุไม่หวังผล นะเราจะถูกฝึกนิสัยใหม่เองโดยอัตโนมัติ นะ สร้างเหตุเต็มที่ผลจะเป็นยังไงก็ช่างมัน นะมันจะทำให้เราไม่ต้องทุกข์กับอะไรต่อไม่อะไรนะ ส่วนมากเราก็จะทุกข์กับ ความหวังของเรานี่แหละ ถ้าผลมันไม่ออกมาอย่างที่เราหวังไว้มันก็ทุกข์อ่ะ ไม่ต้องอะไรมากแค่นั่งอยากจะให้มันสงบมันไม่สงบมันก็ทุกข์แล้วแค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเลิกหวังได้สงบหรือไม่สงบก็ดูมันอยู่เฉยๆนี่แหละ มันก็จะเลิกวุ่นวายไปเอง สงบก็ได้ไม่สงบก็ได้ ยอมรับมันได้อะไรมันก็จะง่ายขึ้นในชีวิตมันเป็นอย่างนั้น นะ นี่ถ้าเราเป็นคนที่มีนิสัยอย่างเงี้ยก็คือสร้างเหตุปัจจัยเต็มที่เลย นะ ดูตัวเองว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนอย่างเช่น ที่ทำไมเกิดมาชาตินี้นี่มัน ขาดแคลนเหลือเกิน ทรัพย์สินเงินทองก็หายาก สติปัญญาไม่ให้จะมีอะไรเงี้ย นะแปลว่าเราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัย ไว้แต่อดีต แค่นั้นเองแล้วทำยังไงก็เริ่มทำเดี๋ยวนี้สินะ เริ่มทำแต่ปัจจุบันเนี้ยทำทันทีแค่นั้นเองไม่ไม่ต้องไปรอ อ่าแล้วก็อย่าไปคิดว่าพอทำเดี๋ยวนี้แล้วมันจะต้องรอให้ส่งผลชาติหน้าซึ่งมันช้าเกินไปไม่ทันใจเรา จริงแล้วไม่เกี่ยว นะเพราะว่าทำเดี๋ยวนี้มันก็สุขเดี๋ยวนี้แหละทำความดีเนี่ยไม่ต้องไปรอชาติไหนนะ นะ ผลมันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ส่วน ไอ้ผลที่จะเป็นโภคสมบัติเป็นอะไรอย่างอื่นนะอันนั้นเอาไว้ทีหลังนะเพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่มีนิสัยที่ทำอย่างไม่หวังผลอะไรเลยเนี่ย นะมันก็จะไม่วุ่นวายกับอะไรแต่มีอะไรแล้วโดยเฉพาะพอบอกให้ตั้งเหตุปัจจัยนะ นะทำบุญอะไรเงี้ยนะเราก็มักจะนึกถึงว่าจะต้องเสียเงินเสียทองไปทำบุญ ที่จริงแล้วในวิธีการทำบุญมันต้องเยอะแยะนะต้องสิบอย่างเป็นอย่างน้อยนะ นะความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเคารพกราบไหว้อะไรทั้งหลายเนี่ยนะการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเขาอย่างที่เราเห็นกันอยู่ช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะ นะหลายคนก็มีเป็นจิตอาสา ไปช่วยเหลือกันอยู่ตอนนี้นะ อ่า การแนะนำสั่งสอนคนอื่นให้โอกาสคนอื่นเข้าอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของการทำบุญทั้งนั้นรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย นะเป็นเรื่องของการสร้างเหตุปัจจัย ที่ดีให้แก่ชีวิตตัวเองทั้งนั้นนะมันไม่ใช่แค่ จะต้องไป สร้างโบสถ์สร้างวิหารถวายสังฆทานอะไรที่ไหนหรอกนะ นะหรือเป็นเรื่องที่จะต้องเสียเงินเสียทองแค่นั้น นะทีนี้ถ้าเรา สร้างเหตุปัจจัยแต่ว่าไม่หวังผลอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ นะ เรารู้สึกเป็นอิสระอยู่ภายใน นะผลจะเป็นยังไงก็ช่างนะฉันทำความดีแล้วจบแล้วแค่นั้นเอง นะ คิดดีทำดีพูดดีนะ ในเรื่องที่ควรจะโกรธก็รู้จักให้อภัยเป็นอย่างเงี้ยนะ หรือแม้กระทั่งให้รู้จักให้อภัยตัวเองได้เวลาทำอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยนะก็กลายเป็นเรื่องที่ เป็นการพัฒนาชีวิตตัวเองพัฒนาจิตตัวเองให้มันดีขึ้น นะ อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างเหตุปัจจัย นะเพราะถ้าเราหมั่นทำอยู่เงี้ยเป็นประจำสม่ำเสมอ นะมันก็จะค่อยๆพัฒนา ความคุ้นชินของเราอะนะพัฒนาจิตของเรานะ พัฒนาตัวอาจินกรรมนะให้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง นะตอนนี้เราไปสังเกตดูตัวเองสิว่า ถ้าเราเป็นคนที่รักที่จะทำความดีรักที่จะช่วยเหลือคนอื่น นะชอบที่จะหันมาดูตัวเองคอยจับผิดตัวเองคอยแก้ไขตัวเองอะไรเงี้ย หรือเป็นคนที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยเหตุด้วยผลนะอย่างมีสติปัญญานะไม่ค่อยจะ วิ่งตามกระแสของคนอื่นปากของชาวบ้านสักเท่าไหร่เนี่ย นั่นแปลว่าเราสร้างเหตุปัจจัยที่ดีไว้กับตัวเองประมาณหนึ่งแล้ว นะ เป็นคนไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรไปตามกระแสสังคมเท่าไหร่นะเงี้ยนะ นะเวลาการเมืองมันร้อนแรงขึ้นมาก็จะไม่บ้าไปตามพรรคโน้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยนะ นะเวลามีกระแสของข่าวอะไรออกมาก็จะ ไม่ไปเที่ยวโพสต์ด่าคนโน้นด่าคนนี้คอมเมนต์คนโน้นคนนี้อะไรเงี้ย นะอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์ อะไรควร เชื่ออะไรไม่ควรเชื่ออะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดเงี้ยนะ อะไรควรจะเก็บมาใส่ใจ อะไรควรจะทิ้งไปซะเงี้ยถ้าเราดำรงชีวิตด้วยเหตุด้วยผลอย่างเงี้ยมันก็ จะไม่ค่อยมีเรื่องให้ต้องทุกข์อะไรสักเท่าไหร่นักนะ นี่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ยุ่งไปซะทุกเรื่อง มากเรื่องเงี้ยนะ ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นั่นมันก็ไม่ได้นะวิพากษ์วิจารณ์ขยันวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาเที่ยวไปเก็บเอาขยะ จากข่าวคราวรอบตัวมาใส่ใจตัวเองเอาไว้เงี้ยนะเรื่องให้ต้องทุกข์ต้องเครียดอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยแสดงว่าสันดานเราไม่ค่อยจะดีแค่นั้นเอง นะก็แก้ไขที่ตัวเราเองไปสร้างเหตุปัจจัยใหม่ นะปรับปรุงที่ตัวเราเองแค่นั้นแหละรู้ทัน นะมีสติสัมปชัญญะรู้ทันอยู่เป็นประจำ ฝึกนิสัยใหม่ให้ได้ นะแต่นี้ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยตั้งแต่เดี๋ยวนี้มันจะค่อยพัฒนา เกิดชาติใหม่ภพใหม่ก็จะได้เป็นคนที่ สุขง่ายทุกข์ยากกว่าเดิมแค่นั้นเอง นะ ไม่ใช่อะไรก็วุ่นวายคนอื่นเขาหมดใช่ไหม นะเมื่อวานที่เห็นมีอยู่ข่าวหนึ่ง นี่มีคุณแม่ท่านหนึ่งถูกมีลูกตั้งสามคนถูกลูกทอดทิ้ง นะ ลูกไม่ดูแลอะไรก็ไม่รู้นะปรากฏว่า แม่ก็วิพากษ์วิจารณ์ลูกอุตส่าห์ เลี้ยงดูมันมาขายบ้านยกเงินให้มันหมดมันก็ไม่ดูแลไม่เลี้ยงอะไรสารพัดนะแต่พอไปถามลูก นะคำตอบของลูกคือแม่นี่เมาบ้างแต่เขายังเป็นเด็กๆครับสามพี่น้องนี่อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานจากความเมาของแม่ อยู่กับใครก็ไม่ได้บ่นด่า เหมือนคนเป็นโรคประสาทแค่นั้น แล้วก็ไม่เคยได้ดูแลครอบครัวตั้งแต่ พวกเขาเด็กๆก็ต้องปากกัดตีนถีบต่อสู้กันมานะกว่าจะมีวันนี้ได้นะไม่ใช่พ่อแม่เลยนะ นะอันนี้คือคำตอบของลูก นะคือฟังแล้วก็น่าเห็นใจอะนะว่าเออเนาะแม่ก็ไม่ทำหน้าที่ของแม่ นะลูกก็ไม่ทำหน้าที่ของลูกนะ นะ คือถ้าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นนะ นะแล้วสังเกตดูหลายคนก็ชอบที่จะเป็นอย่างนั้นนะบางทีก็เที่ยวไปโทษลูกหลาน มันกตัญญูอย่างงุ้นอย่างนี้แต่ปัญหาคือ บางทีตัวคนเป็นพ่อเป็นแม่เองนั่นแหละเลี้ยงลูกเขามาเลี้ยงลูกมายังไงเลี้ยงเขามายังไงแค่นั้นเอง นะ ทำไมเขาต้องมีนิสัยสันดานแบบนั้นก็ยังคงต้องบอก จะไปโทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้อง เพราะเราเราเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมอย่างแรกเลยที่เขา บ่มเพาะไปจากเราเนี่ยแหละเขาเก็บไปจากเราเนี่ยนะ นะอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูตัวเอง นะแล้วทีนี้สมมติว่า แค่เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของคำแก้ตัวแค่นั้นเองสมมติว่าเอาพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าลูกจะทำหน้าที่อย่างเงี้ยนะ มันก็จะสามารถทำได้นะมันก็สามารถทำหน้าที่ได้เอาแล้วถ้าไม่สามารถที่จะดูแลได้ ไว้ในบ้านแล้วก็โอ้โหแม่ก็ทำเรื่องให้ต้องเครียดอยู่เรื่อยเที่ยวก็เที่ยวบนเที่ยวด่าประสาท นะก็มีที่ที่เขาจะรับเลี้ยงเพียงแต่ว่าหาเงินไปจ่ายให้เขาแค่นั้นเองลูกต้องสามคนถ้าจะดูแลมันก็ทำได้แค่นั้นแหละ เพียงแต่ว่าจะทำไหมแค่นั้นเอง นะ อันนี้เป็นเรื่องของโลกเห็นไหม มันมีเรื่องให้น่าปวดหัวเยอะแยะนั้นเวลาเราอ่านข่าว เวลาเราดูข่าวอะไรเงี้ยนะ นะอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะลองคิดวิเคราะห์ดูว่านี่มันคืออะไร มัน นะมันคืออะไรแล้วเราจะแก้ไขอะไรกันยังไงอะไรเงี้ยนะ นะโดยเฉพาะแก้ที่ใจของเรานะ โลกก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละ นะเบียดเบียนทำร้ายกันเอารัดเอาเปรียบกัน ดูถูกดูหมิ่นกันอันนี้เป็นธรรมชาติธรรมชาติของมนุษย์นะเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือรักษาใจตัวเองแค่นั้นแหละ เลิกวุ่นวายคาดหวังอะไรต่อมีอะไรกับใคร แม้กระทั่งกับตัวเองนะ นะทำให้เต็มที่ นะโดยเฉพาะความดีทั้งหลายเนี่ยลงมือทำไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปรอเมื่อไหร่ ใครเขาจะเห็นว่าเราเป็นคนดี ใครเขาจะเห็นว่าเรานี่ทำดีนะไม่ต้องไปสนใจทั้งนั้น นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้ก็ไม่วุ่นวายอะไรแค่นั้นเอง แต่ถ้าวางใจไม่ได้ก็ยุ่งอยู่นั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นก็ไปสร้างเหตุปัจจัยให้แก่ตัวเอง นะ นั้นเราจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยมันไม่ชอบสร้างเหตุแต่หวังผลอย่างเงี้ยนะ นะแล้วก็จะเกิดประเภทนิสัยมักง่ายขึ้นมาอย่างเช่น ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นแล้วแต่จะมีใครมาปั่นหัวให้เชื่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทำ นะ ไปทำสักร้อยคนพันคนมันจะต้องได้ผลสักคนหนึ่งเกิดฟุกขึ้นมาก็เชื่อกันหัวปักหัวปั๊ม เราคิดว่าเออไม่ต้องไปเหนื่อย นะไม่ต้องเหนื่อยมันก็รวยได้อะไรเงี้ยนะ นะ ก็กลายเป็นความมักง่าย นะแทนที่ว่าชีวิตเราจะเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นมาก็กลายเป็นชีวิตที่ รอแบมือขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือคาดหวังผล โดยไม่ลงมือทำอะไรเงี้ยนะกลายเป็นความอ่อนแอของจิตวิญญาณนะยิ่งนี่จะยิ่งเป็นการสร้างนิสัยเสียกับชีวิตตัวเอง หนักขึ้นกว่าเดิมซะอีกนะ นะเพราะแม้กระทั่งที่เราทำความดีอยู่เนี่ยเอาละฉันนั่งสมาธิทุกวันสวดมนต์ทุกวัน นะตักบาตรทุกเช้าอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่หวังผลมันก็ไม่วุ่นวายไม่ต้องทุกข์กับอะไรนะมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ตักบาตรแล้วก็สบายใจดีส่วนผลแห่งทานจะเกิดเมื่อไหร่ก็เรื่องของเขา นะรักษาศีลแล้วนะ นะ อย่างน้อยก็สบายใจนะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะผลมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องไปหวังว่าเอ๊ะใครจะเห็นไหมว่าเราเป็นคนดีในสังคมนี้เรานั่งสมาธิอยู่ทุกวันนะ มันก็เป็นการพัฒนาจิตตัวเองเดี๋ยวนี้นะผลของการ พัฒนาจิตมันก็เกิดขึ้นแล้วนะไม่ต้องไปรอเมื่อไหร่จะเป็นยังไงอะไรขึ้นมาใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ย นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้มันก็ นะ ไม่ต้องไปสร้างภาระอะไรให้เกิดขึ้นกับใจเราอีกแค่นั้นเอง นะมันก็ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะ อ่ะวันนี้จะพูดแค่นี้นะเพราะว่าจะได้ไปเตรียม พื้นที่กันนะวันอาทิตย์นะเดี๋ยวมีทำบุญที่วัด